พลาดไม่ได้แล้วกับของกินงานกาชาดปี 68 กับโอวัลตินภูเขาไฟเจ้าดังประจำงานที่คนแน่นทุกปีไม่มีแผ่วและปีนี้เขามาพร้อมกับแก้วสุดน่ารักทั้ง 3 สี แก้วละ 85 บาท อย่าลืมตามไปสะสมกันให้ครบนะ มาต่อกันที่ร้านคนรอแบบแน่นโคตรกุยช่ายเจ้าดังใน TikTok แป้งหนึบไส้แน่นแถมเจ้าของร้านยังมายืนขายกันไปอีก ส่วนทางนี้ขนมบ้าบิ่นกับเมนูใหม่สังขยาฟักทองอร่อยมากๆ ส่วนไส้ signature ก็ยังขายดีแบบไม่มีตก ซื้อกลับบ้านกินให้ฉ่ำกันไปเลย และที่เซอร์ไพรส์ก็คือไส้กรอกวุ้นเส้นเจ้าเฮง ชุดละ 60 บาทกินเข้าไปนั้นคืออร่อยเฉย กรอบนอกเด้งในต้องลอง ส่วนสายชาสายโกโก้ต้องโดนธนาชาใต้ ชาชีสจัดไป 1 แก้ว ชีสแบบจุกๆ ต่อด้วยโกโก้ในตำนานที่มาพร้อมกับธีมคริสต์มาสหน้าอีสเวอร์ส่วนร้านนี้ก็คือเด็ดร้านเนื้อทองบ้านคุณชม ถ้วยนี้คือละลายในปากเลย เนื้อดีจนหยุดกินไม่ได้ ตามด้วยเมนูที่ไม่เคยตกเทรนด์เลยสักปี ก็คือหมี่คลุกไก่ฉีก เส้นหมี่เหนียวนุ่มไก่แน่นคลุกซอสคือกลมกล่อมอร่อยมากๆ ส่วนอันนี้คือเค้กไก่หยองเจ้าดังที่ห้ามพลาดเลย มันฟู นุ่ม หอม และไก่หยองนะ เยอะมากๆ 6 ลูก 150 บาทเท่านั้น ตัดภาพมาที่ข้าวเกรียบเฮเดอันนี้คือดี กรอบสะใจ 3ห่อร้อย คนรอเยอะมากเหมือนกัน และตบท้ายมาด้วยขนมหวานอย่างขนมต้มมะพร้าวอ่อน ออกจากเตามาแบบหอมนุ่มอร่อย กล่องละ 60 บาทเท่านั้น เอาจริง ๆ งานนี้ของกินเยอะมาก มีทั้งของคาวของหวานและของฝาก ไม่ว่าจะเป็นหมูย่างเมืองตรังลาซานญ่าร้านเด็ดครีมชีสตัวดังที่เขากำลังฮิต หมูยอนครปฐมผัดไทยหอยทอด และพวกก๋วยเตี๋ยวต่างๆ ทั้งกินทั้งช็อป เดินทั้งคืนยังไงให้ไหว กับงานกาชาดสวนลุมปี 68 ปีนี้เขาจัดยาว 10 วัน 10 คืน เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 21 ธันวาบูธเริ่มขายตั้งแต่ 11 โมงเช้ายาวๆไปจนถึง 4 ทุ่ม สายกินสายช็อปต้องตามมากินดู